ก็ขอเจริญพรอาตมาภาพพระครูธีระบุญยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดป่าตาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน
ครับ อ่าคำถามแรกนะครับ พระอาจารย์เห็นว่าปัญหาหลักของชุมชนในปัจจุบันคืออะไรครับแล้วก็มีสาเหตุหลักมาจากอะไรครับ
ปัญหาหลักปัญหาในชุมชนบ้านป่าตาลนี้ปัญหาหลักก็คือบุคลากรในชุมชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เด็กๆเนี่ยมีจำนวนน้อยนะทำให้ปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะคนที่อายุ ห้าหกสิบ ปีมีบทบาทในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น หลายๆอย่างก็จะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีจำนวนจำนวนน้อย
คำถามที่สองนะครับหากมองไปข้างหน้าอีกสิบปีครับพระอาจารย์เนี่ยอยากจะเห็นชุมชนของเราเป็นแบบไหนที่สุดครับ
ก็ยังจะคงรักษาเอกลักษณ์โดยเฉพาะความรักความสามัคคีในชุมชนซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าหรือในอดีตเนี่ยเวลาเรามีงานอะไรเนี่ยคนในชุมชนก็จะมาคอยช่วยเหลือกันตลอดนะ
คำถามที่สามนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะไปถึงวิสัยทัศน์นั้นนะครับพระอาจารย์คิดว่าเราควรเริ่มอะไรยังไง
ให้เด็กเล็กๆนะมีโอกาสได้เข้ามาวัดมาเรียนรู้ภูมิปัญญาแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนเวลามีงานก็ นำเอาเด็กเหล่านั้นแหละมาแสดง ให้คนทั้งหลายเนี่ยได้ได้มาเห็นความสามารถของเด็กๆเป็นการสร้างเวทีให้กับเด็กๆด้วย
คิดว่าชุมชนควรใช้ทรัพยากรธรรมชาติครับแล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรให้ยั่งยืนครับ
ก็ที่นี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาด้วยก็จะมีการอนุรักษ์เกี่ยวกับประเพณีภูมิปัญญาดั้งเดิมไว้อยู่แล้วก็โดยเฉพาะวิถีชีวิตวิถีชีวิตของชาวยองที่นี่เป็นวิถีชีวิตที่สงบสุข
พระอาจารย์มีแนวคิดในการอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาในท้องถิ่นอย่างไรครับเพื่อให้คนรุ่นใหม่ยังเห็นคุณค่าอยู่
ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนอย่างเช่นที่นี่ก็มีการจัดตั้งชมรมนาฏยศิลป์เนาะเพื่อให้เด็กเยาวชนได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้านการแสดงศิลปะล้านนาต่างๆการฟ้อนการรำต่างๆ
พระอาจารย์มองเห็นบทบาทของเยาวชนในการพัฒนาชุมชนอย่างไรครับแล้วก็อยากให้เยาวชนทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากให้ ผู้ปกครองในชุมชนเนี่ยเด็กที่ไปเรียนในเมืองเนี่ย ถ้ามีโอกาสว่างก็อยากให้มาทำกิจกรรมร่วมกับในชุมชน เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้คนในชุมชนด้วย
พระอาจารย์เห็นว่าเทคโนโลยีครับหรือว่านวัตกรรมสามารถเข้ามาช่วยพัฒนาชุมชนได้อย่างไรบ้างไหมครับ
ที่นี่เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมถ้าหากนำเทคโนโลยีมา จะทำเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการท่องเที่ยว ก็จะทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ ทำให้รู้จักเป็นที่กว้างขวาง
อาจารย์มีแนวทางสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนกับชุมชนอื่นหรือว่าหน่วยงานภายนอกอื่นยังไงบ้างครับ
เวลาที่นี่จัดกิจกรรมอะไรนะก็จะเชิญคนในชุมชนที่อื่นเนี่ยมาร่วมกิจกรรมด้วย อย่างเช่นโรงเรียนผู้สูงอายุนะเราจะตั้งขึ้นมาเพื่อผู้ให้ผู้สูงอายุในตำบลบวกค้างทั้ง สิบสาม หมู่บ้านเนี่ยได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน เมื่อเราเปิดโรงเรียนแล้วก็จะมีทางเทศบาลตำบลบวกค้าง มาช่วยทั้งสนับสนุนทั้งมาเป็นวิทยากรอะไรต่างๆนะ
ถ้าอาจารย์อยากฝากข้อคิดหรือข้อแนะนำอะไรให้กับคนรุ่นใหม่ที่อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน
ก็อยากจะให้ มีความสนใจแล้วก็ตั้งอกตั้งใจมาพัฒนาหมู่บ้านของเราด้วย เนื่องจากว่าหมู่บ้านเราเนี่ยก็จะมีคนรุ่นต่อๆไปนะถ้าหากเราไม่สานต่อไม่สืบต่อนะมันก็จะหมดที่รุ่นเราเอาสิ่งที่ เก่าๆที่มันใช้ไม่ได้เราก็อาจจะยกเลิกไปแต่เอาสิ่งใหม่ๆที่ยังมีอยู่มารวมกับ สิ่งที่พัฒนาแล้วก็จะทำให้เกิดความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นของเก่าๆที่ดีๆอยู่เราก็อนุรักษ์ไว้ของใหม่ๆที่เจริญที่มันพัฒนาแล้วเราก็เอามาสมมาผสมผสานในการพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป